ไม่ฟังเราเลยแล้วไม่รู้เรื่องเบอร์อะ จนทำบางครั้งให้เราโมโหมากเลยว่าอะไรวะเขาไม่เคยว่างเลยทุกวัน7
ตลอด
วันยิ่งกว่านายกอีก
ตัวนี้อยู่ที่ 143,400 บาท
เดี๋ยวให้คุณจีบีมาลองนะคะทุกคนอุ๊ย ก็ราคาน่ารักแล้วก็ได้ลดราคาอยู่นะคะเดือนนี้ Hello, this is Prima. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง prima prim ค่ะ ห่างหายไปนานเลยใช่ไหมคะทุกคนคิดถึงกันไหม วันนี้นะคะพิมก็จะมาทำ one day vlog นะคะ กับคุณแม่จีบีของเรานั่นเอง วันว่างๆนะคะ ก็อยากจะมาลองถ่าย vlog เก็บไว้ว่าปกติแล้ววันว่างๆที่พิมไม่ได้ทำงานเนี่ย พิมมาพาคุณแม่ไปที่ไหนบ้างทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปดู vlog นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะทุกคน ส่วนใครอยากรู้ว่าพิมพ์ทำอะไรบ้างก็ไปดูกันเลย แต่ตอนนี้นะคะเรารอคุณแม่จิบิแต่งตัวอยู่นะคะ วันนี้เราให้โจทย์นางไปว่าเราแต่งตัวเข้าธีมการเป็นนี่ เป็นสีน้ำเงินขาวนะคะ ก็ให้โจทย์นางไปไม่รู้ว่านางแต่งยังไงนะคะ ส่วนตอนนี้ก็รอค่ะ รอเล่นกับนาร่าไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวแนะนำสมาชิกใหม่ในบ้านนะคะ ก็คือคุณนาร่านั่นเองค่ะ นาร่า เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ มา เอามา เอามาหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นาร่าก็เป็นสมาชิกใหม่ของบ้านเรานะคะทุกคน น้องน่ารักมาก นาร่าเป็นพันธุ์ Cavalier King Charles Spaniel นะคะ ตอนนี้น้อง 8 เดือนแล้ว ทาดาน แต่งตัวเสร็จแล้วจ้านี่ก็เบิกตัวคุณแม่จีบีนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไป กินข้าวเมามอยเดินเล่นกันตามปกตินะคะ ซึ่งเราจะไปที่ห้างเมกะบางนากันก็เป็นห้างที่อยู่ใกล้บ้านเราใช่ไหมแม่
ใช่ใกล้ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมากจากบ้านประมาณ 30 นาที วันนี้พิมขับรถเองเพราะว่า น้าคนรถไม่อยู่ ปกติพิมขับรถเป็นไงบ้างแม่
โอ้โหอย่าให้พูด
อย่าให้พูดแปลว่าอะไรขับรถดีฮะ
อืม คือนอนไม่ได้เลยขับแบบว่าไม่ดูอะไรเลยอ่ะ
ไม่ดูอะไรเลยคืออะไร นี่ให้แม่รีวิวลูกสาวตัวเองหน่อยว่าจริงๆแล้วพริม พริมาเนี่ยในมุมของแม่เนี่ยเป็นยังไงที่เห็นมา 30 ปี
ก็เป็นคนที่ตรงไม่ซับซ้อน
คิดว่าหนูมีอะไรเหมือนแม่บ้าง
ก็เป็นคนพูดตรงๆมั้งแล้วก็แบบว่า เออแต่ว่าไม่ได้ก้าวร้าวนะแต่พูดตรงๆมันก็ดีเนาะไม่ต้องเอามาคิดนานๆเพราะหนูเป็นคนที่ไม่คิดอะไรนานอ่ะ
อ่า อ่า
พูดแล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เป็นคนคิดอะไรแบบยอกย้อนซับซ้อน
อ่า อืม
มันชีวิตมันก็เลยมีความสุขถ้าทำแบบเนี้ยก็ถูกต้องแล้ว
อืม ก็คือเป็นข้อดี
เออเป็นข้อด
คิดว่าในหน้าตาหนูเนี่ยหนูได้อะไรจากแม่มาบ้าง
ี ไม่ได้เลย
เอ้ย <laughs> ทำไมอย่างนั้นน่ะ ก็ต้องได้สิ
ไม่ได้เลยเพราะแม่สวยกว่า
โอ้ยแรงมากค่ะทุกคน คุณแม่เนี่ย ตอนนี้นะคะ ก็เกษียณแล้ว เรียกว่า early ใช่ไหมแม่
เออเรียกมาก่อน
early มาก่อนจริงๆคุณแม่ตอนทีมเรียนหนังสือแม่ก็ทำงานที่ธนาคารธอสใช่ไหมทำมาทั้งชีวิตเลยปะ
ใช่ทำมาตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่จบเลย
หรือพ่อกับแม่พี่หมาทำแบงค์ทั้งคู่ แล้วก็ไปทางไหนนะแม่
พ่อทำงานกสิกรแล้วพิมเป็นคนไม่จำทางเลย
ใช่ พิมเป็นคนต้องใช้
เบื่อมากเลย
พิมต้องเป็นคนต้องใช้ Google Map ตลอดเวลา ทุกคนไ
แล้วขับรถก็ชอบถือโทรศัพท์
ม่ว่าจะใกล้ขนาดไหนก็ต้องดู Google Map
มันเลยขนาด ขับหวาดเสียวอยู่แล้วยิ่งเสียวเข้าไปใหญ่เลย บอกก็ไม่เชื่อ
แต่ตอนเด็กๆก็จะชนบ่อยหน่อย
โอ้ยตลอดทุกเดือนอะ
เรียกประกันทุกเดือน
ทุกเดือนชนหมดชนรถชนคนชนมอเตอร์ไซค์
เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำตามนะทุกคน แต่ว่าวันนี้ก็คือเป็น occasion พิเศษละกันว่าเรามาขับรถไปเที่ยวกันเอง2คนนะครับ
เขาจะพาแม่ไปทานข้าวนานๆเขาจะมีเวลาว่างสักที
นานขนาดไหนก็ไม่ได้ว่างปุ๊บก็นัดส่งคาเฟ่ให้ดูตลอด
เขาไม่เคยว่างเลยทุกวัน7 วันยิ่งกว่านายกอีก
แม่คิดว่าหนูมีข้อเสียไหม
ก็ ข้อเสียเหรอ
อืม
พิมเป็นคนที่คิดอะไรได้ทีละอย่างอะสมมุติว่าเวลาเราจะถามอะไรเขาแล้วเขาคิดอะไรอยู่นะเขาจะไม่ฟังอะไรเราเลย
ไม่ multifunction
ไม่ฟังเราเลยแล้วไม่รู้เรื่องเบอร์อะ จนทำบางครั้งให้เราโมโหมากเลยว่าอะไรวะ
ไม่ได้ยินหรือไงเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้ว แล้ว เออแล้วเขาก็บอกว่าเขาคิดได้อย่างเดียวสมมติเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วเราไปพูดอะไรเขาไม่ฟังแหละ ไม่รู้เรื่องอะสมองสั้นเหมือนมดอะ
โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะขับรถเพื่อความปลอดภัยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่เมกะบางนากันแล้วนะคะ คือปกติเราอ่ะจะมาที่นี่เพื่อมาซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งกันใช่ไหมแม่
ใช่
ก็คือปกติพิมพ์เองอ่ะ เวลาซื้อเสื้อผ้าก็คือจะมาช้อปปิ้งกับคุณจีบีค่ะ เพราะว่านางจะรู้ว่าพิมพ์อ่ะชอบแต่งตัวแนวไหน แล้วก็คือบางทีนางก็จะเป็นคนเลือก accessory เสื้อผ้านู่นนี่นั่นให้นะ เมื่อก่อนตอนที่แบบว่าเราแบบว่ายังแต่งตัวไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างนี้
ตอนเด็กๆอะ แต่ตอนนี้ไม่เอาแล้ว
ตอนนี้ไม่เอาแล้วคืออะไรตอนนี้เลือกเองแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เลือกเอง
เป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ว่าก็คือจะมีการแบบว่าอะจะเล็งไว้ว่าจะมาซื้อตัวนี้นะอะไรเงี้ยก็เลยจะแบบว่าจะพาแม่มาให้ช่วยเลือกซะส่วนใหญ่ว่าแบบอันเนี้ยโอเคไหมเหมาะสมไหมบางวันอันนะก็จะเป็นคนบอกว่าเอ้ยอันนี้ดีไม่ดีอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือวันนี้พิมพ์ว่าจะมาที่เมกะบางนาจะมาลองแวะที่บูธ Longines นาฬิกา Longines เพราะว่าพิมพ์เห็นว่ามีโปรโมชั่นเดือนสิงหาถ้าเราซื้อนาฬิกาของเขาอ่ะเขามีโปรลดเยอะมากๆ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่าที่บูธอ่ะเขามีรุ่นที่พิมพ์แอบเล็งไว้ไหมนะคะ แล้วก็เผื่อให้
ซื้อให้แม่เหรอ
อะไรนะคะคุณ แม่รู้ไหมว่าแบรนด์ Longines อ่ะ จริง ๆ แล้วมันเป็นเครือเดียวกับสวอชที่หนูชอบใส่ตอนเด็กๆที่แม่ซื้อให้หนูอ่ะเป็นนาฬิกาสวอชที่ใส่ไปเรียนทุกคนเด็กๆทุกคนต้องม
อ๋อ แต่ลองจิ้น ลองีจิ้นนี่มันมีมายาวนานแล้วนะ
ใช่คือเป็นแบรนด์แบบว่านาฬิกาที่มีมายาวนานกว่า 190 ปีแล้วนะคะ ทุกคนเป็นแบรนด์เก่าแก่อันดับ 4 ของโลกเราเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ดังจากสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะคะ ซึ่งแบรนด์ Longines เนี่ยเขามีสโลแกนก็คือ elegant is an attitude วันนี้นะคะ อีฉันกับคุณแม่ก็เลยหมุนตัวหนึ่งที หมุนตัวหนึ่งทีคุณจิ๊บ ก็เลยแต่งตัวอลังการขนาดนี้นะคะ เพื่อที่จะมาลองนาฬิกาเขาว่ามันแบบเหมาะกับสไตล์ไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองหาบูธเขาก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เจอแล้ว เมื่อกี้พี่ว่าขอพี่เขาลองรุ่น Dolce Vita นะคะ เป็นรุ่นที่พิมพ์เล็งมาเลยสี Rose Gold เป็นสไตล์ที่พิมพ์ชอบเลยค่ะ ขอลองหน่อยได้ไหมคะ รุ่นนี้เลยค่ะทุกคนที่พิมพ์เล็งมานะคะ Dolce Vita นะคะ Dolce Vita เนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าความหอมหวานในการใช้ชีวิตสไตล์อิตาลี นี่คือสโลแกนที่พอฟังแล้วพิมรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องมาดูรุ่นนี้นะคะ ก็คือต้องบอกว่าหน้าปัดเนี่ยเขาออกแบบสไตล์ Art Deco สมัย 1920 นะคะทุกคน แล้วก็แบบด้วยความดีไซน์ของเขามีความเรียบหรูดูดี แล้วก็สไตล์ลูกคุณแบบที่พิมพ์ชอบนะคะ แต่ว่ามันมีความที่รู้สึกว่ามันใส่ได้แบบ everyday look อะไรเงี้ย แล้วก็ชุดวันนี้ที่พิมพ์ใส่มาก็คิดว่าน่าจะ match กับสไตล์นี้พอดี เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ ว่าแบบใส่แล้วมันปังไหม ใส่ง่ายมากเลยทุกคนเป็นแบบนี้ สวยไหม
สวย
เข้าไหม
ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 73,800 ครับผม
73,800บาทใช่ไหมคะ
ครับผม ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับช่วงของวันแม่พอดีนะฮะจะลด
ค่ะ
10%จากราคาป้ายแล้วช่วงนี้เราก็จะมี on top เพิ่มเติมอีก 5% นะครับผม
อ๋อ คือช่วงเดือนนี้ทุกคนถ้ามาซื้อรุ่นของพิมพ์นะคะ จะได้ลด 10% กันเลยทีเดียวค่ะทุกคนคุ้มมากแล้ว ราคาคือคุ้มค่ามาก เพราะว่ามันกันน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ครับตัวนี้กันน้ำ 30 เมตร
กันน้ำ 30 เมตรไปเลยจ้ะแม่ ก็คือสายชอบ activity แบบพิมก็สามารถใส่ได้ แต่ว่ารุ่นของพิมนะคะ เป็นรุ่นสาย stainless steel แล้วก็หน้าปัดไม่มีเพชร ก็จะมีความแบบว่ายังวัยรุ่นอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาแอบเล็งให้ของแม่ด้วย ตรงนั้นพิมแอบเห็น มีสายสีขาวใช่ไหมคะที่มันเป็นหน้าปัดเพชรขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับสีขาวกับ ครับผมได้ครับ
เดี๋ยวให้คุณจีบีมาลองนะคะทุกคน
ไม่ให้เหรอ
อุ๊ย
ไม่ให้เหรอ
ก็ราคาน่ารักแล้วก็ได้ลดราคาอยู่นะคะ เดือนนี้ ทุกคนว่าคุณจีบีเหมาะกับสีไหน อันนี้เป็นสายสี
ดูดีกว่าไหม
เดี๋ยวผม
ขาวค่ะทุกคน
ลองใส่ให้ดู
มีความแบบคลีนคลีนหน้าปัดแบบเพชรเพชรนี้ อันสีไหนเข้ากว่า แต่พอด้วยความแบบพอใส่เสื้อสีนี้มาแล้วก็ใส่นี้ก็ดูแบบว่าเข้ากว่า อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่ที่ 143,400 บาทครับผม
มันแพงกว่าตัวที่พิมพ์ใส่เพราะว่ามีหน้าปัดล้อมเพชรใช่ไหมคะ
มีเพชร ครับผมตัวนี้เพชรทั้งหมด
สวยสวย
อ๋อ
46 เม็ดนะครับ
อุ้ยดูดี
ทุกคนชอบรุ่นไหน อันนี้ของคุณแม่ก็เป็นรุ่น Dolce Vita เหมือนของพิมพ์เลยค่ะทุกคน แต่ว่าของพิมพ์ก็จะเป็นแบบ stainless steel ของคุณแม่เป็นสายหนัง alligator นะคะ
อันนี้ก็ได้รถเหมือนกัน
ลดเหมือนกันครับโปรโมชั่นเดียวกันเลยครับ
อ๋อแต่จริงๆ นอกจากสายนี้มันมีสายอื่นอีกนะทุกคน เดี๋ยวพิมพาไปดูเมื่อกี้แอบเห็นที่ตู้ อันนี้มีเป็นไซส์หน้าปัดผู้ชายนะคะ ถ้ากลัวคุณพ่อน้อยใจก็พาคุณพ่อมาซื้อได้
แต่ถ้าของคุณผู้ชายจะเป็น automatic นะครับ
ไซส์นี้ของพิมพ์ นี่นะคะทุกคนอันนี้ของรุ่นของคุณแม่ก็จะเป็นสายแบบสายหนัง alligator นะคะ ความเก๋ของเขาคือมันสามารถสวิตช์เปลี่ยนสายตรงนี้ได้ทุกคน ถ้าแบบทุกคนอยากเปลี่ยนแบบสายสีเป็นน้ำเงินเป็นขาวอะไรเงี้ยสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าส่วนรุ่นนี้จริงๆก็เปลี่ยนสายได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต้องใช้เครื่องมือของพี่เขานิดนึงนะคะ ก็จะมีความแบบ2ลุค2สไตล์เลือกยากเหมือนกันนะเนี่ย แอบชอบแบบนี้เหมือนกันนะเนี่ย ก็คือตอนนี้เรากำลังตัดสินใจอยู่ว่าแม่จะเอาสีขาวหรือสีน้ำเงินนะคะทุกคน
ครับจริงๆ
ต้องถามพ่อ
ปีนี้ก็จะมีคอลเลคชัน Dolce Vita ตัวใหม่ล่าสุดนะครับมีตัวแนะนำอาจจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปี
ไหนขอดูหน่อยค่ะ เขาว่ามีรุ่นใหม่ออกมาของปีนี้ค่ะทุกคน
2002 นะฮะ จะเป็นตัว Ivy นะครับ
ตัวไอวี่
ครับผม
วัยรุ่น
ที่แบบ X กับศิลปินชาวสวิสเหรอคะอ๋อ
ครับผม
ใส่แฟร์ค่ะทุกคน อันนี้เป็นรุ่น Longines Ivy แต่ว่ามันเป็น Dolce Vita เหมือนกัน
ครับ
เป็นแบบนี้ เป็นสายหนัง มีความแบบ
หรือสามารถถอดอันนี้ออกไปใส่
แฟชั่นนะ
สายแบบเดี่ยวก็ได้ครับ
อ๋อนี่สีดำสีดำเป็นแบบนี้รุ่นใหม่เผื่อใครๆเป็นสายแฟร์นะคะไม่ได้สายแบบไม่ได้ชอบแต่งสายลุคคุณก็มาแนวแฟชั่นได้นะคะอันนี้ ทุกคนพิมพ์ไปแอบถามโปรโมชั่นพิเศษของเดือนนี้มานะคะ ก็คือถ้าใครมาซื้อนาฬิกา Longines นะคะ เดือนนี้จะได้รับไปเลย 10% ลด 10% ค่ะทุกคน แล้วก็ on top อีก 5% ถ้าสมมุติว่าเราจ่ายเต็มจำนวนนะคะ ก็จะได้ลดเป็นแบบเกือบ 15% เลยทีเดียวคุ้มมากๆ ที่พิเศษมากๆของเดือนสิงหานะคะ ถ้าใครมาซื้อนาฬิกา Longines นะคะ 1 เรือนจะได้รับ voucher ค่ะ เมื่อกี้แอบไปขอดู voucher เขามา จะได้ voucher ไปกิน afternoon tea ที่สยามเคมปินสกี้ค่ะ สามารถแบบไปกับแฟนไปกับคุณแม่ได้ในเดือนนี้นะคะ ถ้าเรามาที่ช็อปแล้วเราซื้อนาฬิกา 2 อันนะเราก็จะได้ผ้าไหมด้วยค่ะ ผ้าไหมเป็นยังไงพิมไปแอบขอเขามาดูแล้ว เป็นผ้าไหมอิตาลีทอมือนะคะ สั่งทำพิเศษ ซึ่งแบบมี limited edition พิมอยากได้มากเลยทุกคน มันนิ่มมากๆอ่ะ เป็นแบบนี้ ถ้าใครอยากได้ก็ต้องรีบมานะคะ เพราะว่าเขามีจำนวนจำกัดอันนี้นะคะ โปรโมชั่นก็จะเป็นประมาณนี้ เรียกได้ว่าแบบถ้ามาซื้อเดือนนี้คุ้มมากๆนะคะ ใครอยากหาของขวัญให้คุณแม่ ให้คุณพ่อก็ได้ หรือให้คุณแฟนนะคะ ก็ลองแวะมาเลยค่ะ ที่บูธ Longines นะคะ ที่เมกะบางนาค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกมาที่เมกะบางนานะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะลงรายละเอียดการซื้อนาฬิกา Longines ไว้ใน description ให้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมมาตามๆกันนะคะ ของพิมพ์นะ รุ่น Dolce Vita ค่ะ มาถึงร้านแล้ว พาคุณจิ๊บมา cafe hopping จ้า เป็นไงแม่รสชาติอาหาร ไม่ทำไมไม่ติดหวาน
ไม่ผิดหวังเลย ที่นั่งรอ
ไม่ผิดหวัง <laughs> ไม่ผิดหวังที่ทำไมนะ
นั่งรอ
เพราะคนอะไร
คนเยอะมาก
คนเยอะมากทุกคน ทุกคนแซนด์วิชเนื้ออร่อยมาก กินไปแป๊บเดียว เกลี้ยง อร่อยทำไมนะ แต่แบบคนมันเยอะไปหน่อยทุกคนโต๊ะมันอยู่ติดกันไปหน่อย ก็เลยต้องกระซิบคุยนะคะ
มาวันธรรมดา
มาวันธรรมดามาวันธรรมดา แนะนำตอนนี้เรามาอยู่กันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วค่ะทุกคน ตามคุณจิบีมาซื้อของเข้าบ้าน ช้อปปิ้งต่อ เดินอย่างช่ำชอง เพราะว่าเป็นถิ่นประจำของเขา นี่คือแม่มี list ในมือเหรอ
ทำส่งมา
ไหนดูดิ นี่ก็จะเป็น list จากคุณพ่อบ้านนะคะ
ครีมลำไยของผมผ้าอนามัยของมะลัย
ถึงบ้านแล้ว โอ้โห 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 จากกันแค่ไม่กี่ชั่วโมง เฮ้ยเป็นไงแค่เป็นไงแค่ นี่นะคะก็เป็น one day ของคุณจิบีกับพิมพ์นะคะ ปกติเราก็จะประมาณนี้เนาะวันที่หนูว่างพาไปคาเฟ่ไปช้อปปิ้งบ้าง แล้วก็ไปซื้อของเข้าบ้านอะไรประมาณนี้ บางวันก็ไปทำผมทำเล็บอะไรอย่างนี้ด้วยกันนะคะในวันว่างๆ ก็จะเป็นวันแบบเมาท์มอยอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าใครอยากติดตาม vlog คาเฟ่ของคุณจีบีก็ไปดูใน IG คุณจีบีได้ คุณจีบีเขาจะมีแฮชแท็กว่าอะไรนะ
ฮะ
เกษียณพาเพลินเนี่ย คิดเองวะ
เพลง
ไปดูใน IG คุณจีบีได้ก็เขาลงแบบว่าคาเฟ่ที่เขาไปอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันกับคลิปนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กด
แชร์
โอเค <laughs> ให้มันพิมพ์ด้วยนะคะ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่อยากซื้อนาฬิกา Longines นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ทิ้งข้อมูลไว้ใน description ให้นะคะ จะได้ไปช้อปปิ้งตามกันได้กับคุณแม่นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อยากเห็นพิมพ์ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาเลยค่ะ บ๊ายบาย นาราบ๊ายบายก่อน บาย ดูลูกสาวคนใหม่เห่อะมาก
<laughs>
Hello, this is Prima.